โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับ <laughs> เดี๋ยวข้างหลังนั่นมันอะไรกันวะนะ ทำไมมันดูป่วนกันจังวะนะ คลิปนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม GTA FIVE M กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ part นี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับก็หลังจาก part แรกได้อัพลงไปนะฮะก็มีกระแสตอบรับที่ดีงามพระราม 8 พระราม 9 มากๆนะคุณผู้ชมนะขอบคุณที่ติดตามคลิปของเราเนาะนะครับผมในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำอาชีพอาชีพหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนนะฮะมองข้ามไปนะฮะนั่นก็คืออาชีพขับแกร็บนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับก็มันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะฮะที่หลายคนไม่ค่อยสนใจทำนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับรายได้มันได้น้อยนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ค่าเบิกรถเนี่ยมันแพงนะคุณผู้ชมนะครับรถแกร็บเนี่ยนะฮะเวลาเราเบิกรถครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะจะเสีย 500 บาทนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เวลาเราส่งแกร็บนะฮะได้1ออเดอร์เนี่ยนะครับเราจะได้เงินมาแค่ 90 บาท 80 บาทนะประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่านับรอบละ 80 บาทนะฮะเราต้องขับแกร็บทั้งหมด 7 รอบนะครับเราถึงจะได้ทุนของการเช่ารถคืนนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับเป็นอะไรที่ทรหดสุดๆนะสำหรับอาชีพนี้แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่มันใกล้นะครับผมมันใกล้กับ จุด Job Center นะครับผมจุด Job Center คืออยู่ตรงนั้นนะอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับผมก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับในการเช็คราคาสินค้าอะไรต่างๆนานานะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จุดขับแกร็บก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงตึกตรงนี้นะครับผมก็อยู่ใกล้ๆเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะโอเคนะครับอันดับแรกนะครับเราก็มาที่ตรงนี้นะครับผมหัวหน้าแกร็บเนี่ยก็จะมีเจ้า NPC นะฮะยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมเราต้องทำการมาสมัครก่อนนะครับคุณผู้ชมนะฮะมาสมัครงานนะครับผมเมื่อสมัครเสร็จนะฮะเราก็ต้องกดเปลี่ยนชุดนะครับเหมือนกับอาชีพอื่นนะครับนี่ฮะเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมอาชีพแกร็บต้องมาสมัครแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเรา จากนั้นเนี่ย พอเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาทำการเบิกรถตรงนี้นะครับผมจุดเรียกรถแกร็บฟู้ดตรงนี้นะครับก็กดคุยไปนะครับผมแล้วก็นี่ครับมอเตอร์ไซค์นะเสีย 500นะครับผมเวลาเราเบิกรถรอบหนึ่งเนาะนะแต่ว่าผมเบิกมาแล้วนะครับเมื่อกี้ <laughs> ผมทำไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมลืมกดอัดคลิปนะคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> ลืมกดอัดคลิปนะเมื่อกี้เนี่ยครับต้องเอาใหม่นะครับโอเคเมื่อเราเบิกรถเสร็จนะครับเราก็ต้องเอารถมาที่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงที่มันจะเป็นสีเขียวๆตรงนี้นะฮะก็คือเป็นจุดรับออเดอร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับเราต้องเข้ามาที่จุดนี้นะครับเราถึงจะสามารถรับออเดอร์ได้นะครับคุณผู้ชมนะก็กดรับออเดอร์ไปลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับบ้านเลขที่0นะฮะค่าส่ง 80 บาทนะครับเมื่อเรารับออเดอร์เสร็จนะฮะมันก็จะมี เหมือนข้างหลังเนี่ยจะเป็น ข้างหลังรถเนี่ยจะเป็นกล่องหนึ่งเนี่ยผมอาจจะเป็นกล่องใส่อาหารของลูกค้าเนาะนะแล้วก็มันจะมีจุดแดงๆนะครับผมขึ้นมานะฮะอยู่ตรง minimap ของเรานะฮะก็คือตรงนี้นะครับผมเนาะมันก็จะสุ่มนะเกิดอยู่ตามเมืองนี่แหละนะครับเป็นจุดแดงๆนะครับเราต้องขับรถไปส่งออเดอร์ตรงจุดแดงนั่นเองนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะครับไปฮะลูกค้ารอเราอยู่นะครับมีลูกค้าโหยหิวอยู่นะครับเราต้องเป็นผู้บรรเทาความหิวเนี่ยให้กับลูกค้านะฮะ รอก่อนนะครับแกร็บเถื่อนคนนี้ก็ แกร็บเถื่อน แหมชนเมื่อกี้ <laughs> ชนไม่ได้นะครับนี้เราจะมาขับแกร็บนะครับนี่ก็จะมาขับแกร็บเป็นแกร็บเถื่อนไงคุณผู้ชม โอ้ย โอ้โห แท็กซี่ what the f เอ้ย โห เหี้ย อะไรกันเนี่ยโอ้โหแท็กซี่โอ้แท็กซี่ไม่ได้นะไม่ได้นะเมื่อกี้โอ้โหแท็กซี่ขับรถอะไรของคุณเนี่ยโอ้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะฮะ แหมนะครับต้องระวังนะครับแถวนี้มันเถื่อนนะคุณผู้ชม <laughs> เมืองนี้มันเถื่อนนะฮะเราต้อง เนี่ย กูขับรถถูกเลนนะมึงมาชนกูทำไมเนี่ยโอ้ย ชนเราเฉยนะฮะคุณผู้ชมไอ้พวก รถกระบะนี่มันชอบกลางนะคุณผู้ชมมันมีรถกระบะมันมีแก๊งอะไรพวกนี้เนี่ยมันชอบกลางนะฮะคุณผู้ชม นะครับ ไอ้พวกนี้มันชอบกลางมันต้องโดนจัดการนะฮะพวกนี้นี่ครับ โอเค อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะบ้านลูกค้า โอ้อยู่ในหลืบเลยนะฮะ โอเคมาลงรถนะครับเมื่อเรามาถึงจน ตรงจุดแดงๆนะครับเราก็ต้องกดหยิบออเดอร์ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยกดหยิบออเดอร์นะก็จะหยิบ กล่องที่มันอยู่ข้างหลังรถมานะฮะแล้วเราก็เดินไปที่จุดแดงๆนะฮะนี่ฮะก็จะมีคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ให้เรากดส่งออเดอร์ นี่ฮะ คนก็จะหายไปนะครับผมแล้วเราก็จะได้เงินมา80 บาทนะครับผมเนาะนะครับอาชีพนี้นะฮะได้ EXP ด้วยมั้งนะครับมันขึ้นว่า EXP ด้วยนะครับแสดงว่าได้ EXP ด้วยนะคุณผู้ชมเนาะโอเค เดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนนะครับ หลอดอาหารแล้วลดนะครับ ขอกินข้าวก่อนนะฮะ กินข้าวกินน้ำกินปลาก่อน โอ้รถกระบะนะครับไม่ได้เลยนะครับขับแบบนี้คือไม่ดีนะฮะ ผมว่าขับถูกเลนแล้วนะครับ สมกับเป็นแก๊ปเถื่อนจริงๆเลยนะครับ โอเคเมื่อเราส่งเสร็จนะฮะเราก็ต้องกลับไปที่ ตรงจุดเดิมนะครับเพื่อที่จะไปรับออเดอร์ต่อไปนะฮะเราไม่สามารถอยู่ข้างนอกแล้วเรา กดรับออเดอร์เนี่ยเราไม่สามารถกดรับได้นะฮะนี่มันก็จะขึ้นว่าไม่พบจุดรับออเดอร์นั่นเองนะครับเราก็ต้องไปอยู่ตรงจุดไอ้เขียวๆเมื่อกี้นะครับผมที่เรารับออเดอร์มาเมื่อกี้นะครับเราต้องไปอยู่ตรงนั้นนะฮะเราถึงจะสามารถรับออเดอร์ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่นอก ตรงจุดเขียวๆตรงนั้นเราจะไม่สามารถรับออเดอร์ได้นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาถึง จุดออเดอร์ที่2แล้วนะครับคุณผู้ชมนะเราก็ลงรถมานะครับแล้วก็ กดหยิบออเดอร์นะครับนี่เมื่อเราหยิบออเดอร์เสร็จนะฮะเราก็ ขึ้นมาที่ตรงนี้นี่ครับผมนะก็จะมีคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็กดส่งออเดอร์ไปนะฮะก็จะได้เงินมานะครับผมได้เลเวลด้วยนะครับได้ EXP มา1เนาะนะครับ โอเคนะฮะก็เป็นงานที่ดีนะครับคุณผู้ชมนะเป็นงานที่ ผมมองว่าดีนะแต่ว่ามันได้เงินน้อยไปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าแอดมินปรับเงินสัก100หรือไม่ก็แบบสัก150 บาทอะไรแบบนี้ต่อรอบเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะแล้วก็อาชีพนี้ก็จะกลายเป็นอาชีพยอดฮิตกันเลยทีเดียวนะผมว่านะฮะก็นั่นแหละนะครับผม ไปฮะตรงนี้มันวุ่นวายนะแต่ มีคนขับรถอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยนะครับ คนเล่นเซิร์ฟนี้เยอะมากนะคุณผู้ชมนะในแต่ละวันนี่ครับ200-300 คนเลยนะคุณผู้ชมนะฮะคนในเซิร์ฟนะฮะไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกันเลยไงเนี่ย เขามาขุกกันอยู่แต่ในเซิร์ฟนะฮะผมขนาดผมอัดแบบ นะอัดที่เวลาแบบ หลายๆคนแบบไปโรงเรียนอะไรแบบนี้เพราะว่า คนในเซิร์ฟนี้ส่วนมากก็จะเป็นเด็กนะที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับคุณผู้ชม มาฮะเรามารับออเดอร์ต่อไปกันเลยนะครับโอเคนะฮะนี่ครับ80 บาทเห็นไหมครับมันจะสุ่มรายได้ให้เรานะครับผมระหว่าง80กับ90เนาะยำทะเลนี่ครับ <laughs> ยำคนเท็จได้ไหมทุยไม่ใช่ละอย่าผวนนะ โอเคไปนะฮะออเดอร์นี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมไม่ไกลแล้วก็ไม่ใกล้ โอเคอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เองนะครับโอเคแกร็บเถื่อนมาแล้ว นี่ฮะ มาส่งถึงที่ครับแกร็บเรานะฮะบริการทุกระดับประทับใจนะฮะ ไป เอาไปกิน เรียบร้อยกินให้อร่อยนะครับคุณลูกค้า ไปฮะไปรับออเดอร์ต่อไปกันเลยนะฮะปานอุ้ย เนี่ยผมเกลียดมากเลยอย่างเงี้ยเนี่ยแบบคือบ้านแก๊งแม่งมีเยอะมากเว้ยคุณผู้ชมเนี่ยผมอยากให้ผมบ่นหน่อยเถอะนะฮะ บ้านแก๊งนี่มีเยอะมากแล้วแบบเวลาเราขับรถมาเงี้ยเนี่ยไอจุดที่มันไม่ควรมีบ้านแม่งมันก็มีบ้านเว้ยอย่างเช่นจุดเมื่อกี้นะฮะมันไม่ควรมีบ้านนะเนี่ยสวนสาธารณะเนี่ย มันไม่ควรมีบ้านเนี่ยแต่มันแม่งก็มีบ้านขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมผมเลยเกลียดเนี่ยแอดมินทำอะไรไม่รู้เนี่ยไม่เข้าท่าเลยนะแอดมินเนี่ยมันเสียอรรถรสในการเล่นเกมอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยบ้านเนี่ยควรจะแบบอยู่ตามตึกอะไรแบบนี้ก็พอเข้าใจได้นะฮะแต่โอ้โหแบบไปอยู่กลางสวนสาธารณะเลยเหรอโอ้โหมันเกินไปจริงๆนะ นะให้ผมบ่นหน่อยนะครับ ผมอยากจะบ่นมานานแล้วนะเวลาขับรถไปเงี้ยนะครับแบบอยู่ดีๆบ้านแก๊งก็โผล่มาปึ้งต่อหน้าอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันทำให้การขับรถเรา มันสะดุดนะครับเวลาเราหนีตำรวจอะไรอย่างงี้นะฮะมัน ไม่สนุกอะเนาะโอเคนะครับมารับออเดอร์ต่อไปกันเลยนะครับโอเค80 บาทอีกแล้วต้มยำทะเลนะฮะโอเคนี่อยู่ตรงนี้ นี่ครับแกร็บเถื่อน <laughs> แกร็บเถื่อนขี่ทะลุกรงเข้ามาเลยนะฮะขี่ทะลุรั้วเข้ามา จอดตรงนี้แล้วก็หยิบออเดอร์ หยิบออเดอร์สิลูก นะฮะหยิบออเดอร์แล้วนะครับแล้วก็มาส่งโอ้ลูกค้าผู้หญิง ผู้หญิง เดี๋ยว ตอนนี้มันค้างคุณผู้ชม เฮ้ยเราเดินไม่ได้นะฮะกดส่งไปนะครับได้ค่าส่ง80นะครับลูกค้าผู้หญิงนะครับไปฮะเดี๋ยวเราไปรับอีกสักออเดอร์หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าออเดอร์หนึ่งเนี่ยนะครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะแล้วก็มันคืออาชีพนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถนะคุณผู้ชมนะผมว่านะใครที่แบบชอบขับรถแบบซิ่งๆอะไรแบบนี้เนี่ยก็ทำอาชีพนี้ได้นะครับแกร็บนะมันใกล้อันนี้ด้วยนะครับมันใกล้มือเราด้วยเนาะมันใกล้ตัวเราด้วยแล้วมันต้องขับรถไปไกลนะครับมาเดี๋ยวเรา รับอีกสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะก่อนที่เราจะลาจากกันไปในวันนี้นะฮะโอเคครับกดรับออเดอร์มานะครับ80 บาทอีกแล้วโอ้โห ไปฮะอยู่ ตรงข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มันคืออะไรกันวะคุณผู้ชมเนี่ย นะคนจะชอบมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะคนเยอะมากเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบสถานที่ PVP กันเนาะนะครับแบบคนเอามาตีกันอยู่แถวนี้นะครับแบบแต่ละแก๊งแก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งนั้นมามีเรื่องอะไรกันมาเคลียร์ก็จะมาเคลียร์กันตรงนี้มั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับก็จะเป็นสถานที่แบบเคลียร์ใจกันนะครับผม แก๊ปเถื่อนอย่างเราต้องไม่ ขับชนแม่ง <laughs> แก๊ป สมชื่อแก๊ปเถื่อนจริงๆเลยกูเลย ไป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 เดี๋ยวจะโดนฆ่าตายนะแถวนี้มันเถื่อนนะถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะฆ่าเราเอานะครับผมเราไปจากตรงนี้กันดีกว่านะครับ ตอนนี้มันเถื่อนนะปิ้นปิ้นมาแล้วจ้าแก๊ปมาส่งอาหารแล้วถึงแล้วนะฮะลงรถนะครับแล้วก็ หยิบออเดอร์มาแบบนี้นะฮะแล้วก็โอ้ตำรวจหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตำรวจสวัสดีครับผมติด <laughs> นี่ผมติดดาวอยู่2ดาวนะแต่เราไม่ต้องกลัวนะเพราะตำรวจที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็น NPC นะคุณผู้ชมไม่ใช่ตำรวจจริงๆนะตอนนี้ผมติดดาว2ดาวนะตำรวจที่ดูคลิปนี้อย่ามาไล่ล่าผมนะ <laughs> ไม่เอาเลยเนี่ยผมติดดาว2ดาวตอนนี้ไป ขนกัญชามาเนี่ย <laughs> ไปขนกัญชามาเนี่ยมันก็เลยติด2ดาวนะตอนนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราขับไปที่จุดแก๊ปของเราเหมือนเดิมแล้วกันเนาะนะครับโอเคก่อนที่เราจะลาจากกันไปในวันนี้นี่ฮะเราอยากจะทำสิ่งหนึ่งนะที่ เราอยากจะทำมานานแล้วเนี่ยก็คือ <laughs> ขับเข้าไปป่วนข้างในตรงนั้นนะครับ มาแล้วนี่ชนเลย แก๊ปเถื่อนโว้ย มาดิ นี่ชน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  <laughs> มาดิครับก็มาดิครับมาดิก็มาดิมาดิครับมาดิแก๊ปเถื่อนแก๊ปเถื่อนแก๊ปเถื่อน <laughs> กูแก๊ปเถื่อนโว้ยมาดิ มา ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหแก๊ปเถื่อนเนี่ยฮะ รถจะพังแล้วตอนนี้แก๊ปเถื่อนโว้ยเหยียบเหยียบเหยียบศพซ้ำแบบนี้ต้องเหยียบมา ตีกันเหรอตีกันเหรอตีกันเหรอคิดว่าเฟี้ยววะคิดว่ามึงคิดว่าเฟี้ยวอุ้ยไม่โดนใครเลย คิดว่ามึง คิดว่าเฟี้ยวอุ้ยไม่โดนใครเลยครับคุณผู้ชมนะครับเฮ้ยมันหลบกันเก่งยังวะมาข้างหน้าของเราก็คือเป้าหมายนะครับไปเลย เย้ย มันจะมาต่อยเรามันจะมาต่อยเรา เอ้ยเหี้ยกดผิดชิบหายแล้ว อุ้ย รถหาย เฮ้ยเหี้ยแล้วไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ผมไปแล้วจ้า โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับอาชีพขับแกร็บเถื่อนของเรานะครับก็เป็นกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเกม GTA นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย